ปั๊บแล้วตอนนี้คลิปที่ 2 มาแล้วนะฮะสำหรับเรื่องของ Nova 220 คันนี้คืออะไรยังไง แน่นอนที่สุดฮะ Nova RS คันนี้มีเครื่องถึง 2 เครื่อง แต่หลักการทำงานหรือว่า CC detail วันนี้เราบอกแล้วว่าต้องให้คุณยุทธแนะนำอีกทีหนึ่งแต่ ก็ต้องบอกเลยนะว่า detail เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาหาคุณยุทธคุณยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจจะใช้เสียงไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แน่นอนที่สุดคันนี้คืออะไรยังไง คันนี้คือ Nova
ก็จะเป็น Nova เป็น Double Engine นะครับ Nova 220 Double Engine
Double Engine
ใช่ ซึ่ง ถ้าพูดถึง Double Engine เนี่ยในต่างประเทศก็มีครับ
ครับ
แต่ของผมเนี่ยมันเป็นสูบเป็นแนวตั้ง ซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนในโลก
แนวตั้ง
ใช่ครับ
แล้วหลักการทำงานมันนะครับ
หลักการทำงาน สายพานเนี่ยนะฮะเราใช้เป็นฟันเพื่อ ส่งกำลัง
อือฮึ
จากข้างบนนะครับในศูนย์ใต้บน
อือฮึ
ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างศูนย์ใต้ล่างเพื่อถีบจังหวะคนละจังหวะกัน
อือฮึ อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ทำให้มันถีบจังคนละจังหวะด้วย
ใช่เหมือนซุปวี
อ่า
พอเสียงท่อเราจะรู้เลยว่า มันจะปับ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 มันไม่ได้ออกพร้อมกัน
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่ามี torque มาลงที่ห้องเกียร์
อืม
ลูกล่างนี้ซึ่งโอเคเกียร์มันก็ไม่เหมาะสมกับสองสูบอยู่แล้วเพราะเกียร์มันเล็กแต่เราทำเนี่ยเพราะความสุข
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งตอนผมทำผมก็ไม่ได้รู้นะฮะ ว่าในโลกเขามี
อ้าวจริงเหรอ
หมดจริงผมสร้างของผมเองลองผิดลองถูก
ใช้เวลานานไหมคันนี้
ก็เกือบปีฮะเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยวเราอาจจะงงว่า คือเครื่องตัวนี้ หมุน แล้วมาหมุนตรงนี้
ใช่ครับ ก็คือ ตอนนี้เรา set mark ไว้เลยว่าตัวนี้ศูนย์ใต้บน
ศูนย์ไตบน
คือจังหวะที่มันระเบิดไปแล้วมันอยู่ข้างบน
อ่า
รอไอ้ตัวเนี้ย มันก็คือเตรียมขึ้นระเบิด
อ่าฮะ
พอสองจังหวะมันมีแค่นี้ใช่ไหมเตรียมขึ้นระเบิด
อ่าใช่
พอไอ้นี้ระเบิดเสร็จ สายพานดันลงดันลงโดยตัวนี้ก็ถีบระเบิดซ้ำอีกก็ตึบตับตึบตับมันก็จะมีแรง
อ๋อ มันไม่ได้พร้อมกัน
ไม่ได้พร้อมกันเพราะถ้าพร้อมกันคนหลายคนถามว่ามึงจะทำไปทำไมไม่มีประโยชน์
ครับ อืม
แต่ผมทำเพราะว่ามันจุดระเบิดคนละครั้ง
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ balance มันต้องดีมากต้อง mark ต้องตรงมาก
อือฮึ
ไม่งั้นก็ไม่มีทางติดไม่มีทางวิ่งได้
อือฮึ เราต้องบอกด้วยนะเพราะผมชอบอีกอันหนึ่งคนสร้างท่อ
อันนี้เป็นแบรนด์ของโคราชครับ
แบรนด์ของโคราชเลย
ก็คนโคราชในสายของทูทีเขาจะรู้จัก เป็นช่างที่ตีท่อเก่งคนหนึ่ง
ต้องบอกนิดนึงว่าคันนี้คือ เกียร์เดิม
ใช่ครับเป็นเกียร์เดิมข้างบนนี้เราถอดชุดเกียร์ออกหมด
ถอดชุดเกียร์ทิ้ง
ใช่เพื่อมีห้องจุดระเบิดออกมาอย่างเดียว
อ่าฮะ
ส่งผ่านก็เหวี่ยงมาแค่นั้นนะฮะ
แล้วระบบไฟอะครับ
ระบบไฟผมก็ให้จุดระเบิดเป็น mark จานไฟของเขา
อ่าฮะเป็น mark จานไฟข้างใน
ก็ ใช่ก็ในจังหวะ ศูนย์ใต้บน
อือฮึ
นะครับพอมาถึงมันก็ระเบิดตัวนี้ก็ปรับเป็นจังหวะศูนย์ใต้ล่าง
อ่า อืม
หมายถึงว่าเราปรับที่เฟืองนี้นะฮะแต่เขาระเบิดของเขาปกตินั่นแหละ
ฮะ อ่าฮะ
ครับ
โหนี่มันต้องแม่นเลยนะอย่างเงี้ย
ต้องแม่นผมก็ลองผิดลองถูกพอสมควร
เดี๋ยว ถามก่อน เรียนมาจากไหน
อ๋อผมจบเทคโนโลยีช่างกลโคราชนี่แหละครับ
อ่าฮะ
ก็เทคโนโคราชก็สาขาเครื่องกล
อ๋อเพราะฉะนั้นความรู้มีแน่นอยู่แล้ว
ก็
ไม่ต้องกลัว
มีพอมีฮะ
<laughs> พอมีโอ้จะไม่พอมีแล้วสร้างได้ขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็น ชุดเกียร์นี้ก็จะไม่มีละใช้แค่เรื่องของข้อเหวี่ยงลูกสูบจุดระเบิดและกำลังส่งไปข้างล่าง
ครับคาร์ดชุดคาร์ดเราออกหมด
ฮะ
ก็ไม่มีชุดคาร์ดเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อ่า
ครับ ก็เป็นเหมือนฮาร์เลย์เขาก็จะมีสูบวีสองอัน
อ่าใช่ใช่
แล้วส่งไปที่เกียร์ชุดเกียร์ใช่ไหม
อ่า ส่งลง primary ชุดเกียร์ข้างล่าง อ๋อนี่ ก็เป็นสี่ท่อ โอ้ จ๋าเลยอะทำเองหมดเลยทุกชิ้น ก็แน่นอนที่สุดแต่เราเห็นอีกอันหนึ่ง ใช้ยาง Bridgestone ด้วยนั่นแน่วัยรุ่นของต้องมี ของมันต้องมี วัยรุ่น มาถึงตรงนี้220คือ ซีซี
ซีซีแต่พื้นฐาน ก็มีคนเขาเรียกมาเราก็เลยเอามาทำมัน คือจริงๆซีซีเราไม่รู้หรอกครับเพราะไม่ได้วัด
อ๋อก็เลยเป็น 220อ๋อสองเครื่อง
สองเครื่อง น้องๆน้องๆเขาชอบเรียกกันเลย
อ๋อก็เอาตามนั้นเลยแล้วกัน
ครับ
ส่วนสีนี่ก็ทำเองวะฮะ
ใช่ครับสีผมทำเอง
อืม
อาจจะเป็นงาน แบบว่า ใช้ มันเป็นงาน custom อะฮะใช้กระดาษ
อ่าฮะ แปะแปะเอา
ใช่
อ๋ออันนี้ผมเคยเห็นวิธีทำสวยนะอันนี้สวยนะผมว่ามันสวยดี
ไม่ใช่ Kevlar ครับ มันไม่ใช่ Kevlar มันเป็นงานทำครั้งเดียว
อ่า จริงๆมันมีการทำโดยการเอาถุงก็มี
ใช่ครับใช่
ลงสีก็แล้วถุงทุบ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 มันก็จะเป็นลายอย่างนี้
ใช่ แบบนี้แหละฮะใช้ถุง
อือฮึเพราะฉะนั้นก็ปกติ ยางไซส์หลังก็จะโตหน่อย เคยขี่แบบเร็วๆไหม
ก็วิ่งได้ร้อยขึ้นถ้าไล่เกียร์ปื๊ดปื๊ดไป
อ๋อ100ขึ้น
แต่ทีเนี้ยไอ้ล้อเนี่ยมันเป็นของรถ200ซีซีฮะ
อ่าฮะ
200ซีซี ก็เลยจับมา mix กัน
อื ม
upside down ก็เอามาจากรถ ตัวผู้200ซีซี
อ๋อ upside down หน้าเป็น upside down แล้วอัตราเฟืองครับ
ผมไล่สเตอร์เล็กครับ
สเตอร์
เพราะว่ามันเหลือเยอะมาก
สเตอร์ อืม
นี่หมด5เกียร์ยังเหลืออีกเลยฮะ
ห้าเกียร์ยังเหลือ
ครับเหลือเพราะว่า มันมีแรงที่ส่งลงมาแน่นอน
สเตอร์หน้ากี่ฟันนะครับ
14นะ
14
ครับ
หลัง
หลังนี้จะอยู่ประมาณ30 ประมาณ
30
ครับประมาณนั้นเพราะว่า นานละ
แล้วดูแลยากไหมอย่างนี้
ไม่ยากเลยครับจอดเป็นปี
สตาร์ทติดไหม
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเสร็จ น้ำมันมาคาบิลติดเลย
ลองสตาร์ทดูได้ไหม
ครับ
ดูว่าทีเดียวจะติดป่ะนี่ ทีเดียวติดไหมเรามาดูกัน
อันนี้พี่
โอ้ย เฮ้ยรถมันถอยอ่ะ พอเร่งแรงๆรถมันถอยนะ
มันแรงมันเยอะ
แรงมันเยอะจัดอ่ะเอาตรงเนี่ยลองเบิ้ลให้ดูหน่อยเดี๋ยวมาเบิ้ลฝั่งนี้ให้ดูหน่อยมันถอยอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะมัน <laughs> โอเคดับเครื่องก็ได้ครับ โอ้ยเบิ้ลแรงๆรถมันถอยเลยนะ
ครับ เพราะว่ามันจุดระเบิดคนละครั้งก็มีแรงถีบ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้มันเป็นฟันยังไงมันก็เป็นชุดเดียวกันเหมือนข้อเหวี่ยงล็อกอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับมันล็อกตายอยู่แล้ว
แต่พอเบิ้ลแรงๆรถมันถอยเว้ย เหมือนมูเล่มันใหญ่มากแล้วมันถอยอ่ะ
ครับ
ถูกไหม โอ้โห แอบถามได้ไหม งบประมาณเท่าไหร่
มันใช่การลองผิดลองถูกก็ต้องมี100,000ได้ครับ
มี100,000ได้สมมุติเลย ถ้ามีเพื่อนๆที่ดูหรือผมเนี่ย
ครับ
อยากซื้อ
อยากซื้อเหรอ ก็อยากให้ถ้าจะปล่อยจริงๆก็อยากให้ไปอยู่ใน ใครสักคนที่เขาอยากจะดูแลสะสม หรือเอาไปเป็นของแปลกอะไรเงี้ยแต่ราคาก็
มาคุยกัน
ใช่ หรือเอาไปเป็น <laughs> จอดในบ้านใครสักคน
โคตรสุดครับพี่น้องผมบอกตรง โอ้ยหล่อชิบหายคือในความแปลกของเขาอยู่แล้วอะเอาตรงๆนะด้วยความเป็นหนึ่งอะ Honda Nova RS แต่ไม่ใช่คันนั้น
อ่า
แต่มันเป็นคันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น Made in Thailand <laughs> by คุณยุทธ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
เนี่ยช่วงท่อเนี่ยสวยนะฮะ
เออนี่
ช่วงหน้า
เห็นไหมช่วงท่อเขาเก็บงานดีเลยนะเนี่ยนั่นแหละ เขาเดินท่อคู่อย่างนี้เลย นี่ พามาดูกัน รอบๆ ว้าว
ก็ดีใจที่น้าแมนมาเพราะน้าแมนติดต่อมาก่อนใครเลยเมื่อ3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วเนี่ย
ผมเป็นคนแรกเลยใช่ไหม
ใช่เป็นคนแรกเลยก็ดีใจมาก
อ่าฮะ
แต่วันนี้น้าแมนมาโคราชก็ได้เจอกันแล้ว
ใช่คันนี้ผมรอมา 4 ปีมั้งคันนี้4 ปี 4 ปีที่รอคอยมานำเสนอไม่รู้ใครจะมีหลายคนนำเสนอไปแล้วแต่ วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งได้เห็น นี่คือความสามารถของคนไทยนะเอาตรงนะ บอกแล้วคนไทยถ้าได้ทำไม่แพ้ชาติใดในโลก ที่สำคัญคือ การคิดของเขาต่างๆเนี่ยผมเห็นแล้วผม เฮ้ย มันโดนใจวัยรุ่น ตังค์เหลือๆนี่ผมซื้อเก็บเลยเนี่ยบอกตรงนะ ชอบจริง เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ อยากจะติดต่อ สอบถามหรือสนใจเรื่องของรถที่มา restore
ใช่ครับ
ติดตามได้ที่ไหนครับ
ก็จะมี Facebook ผมเลยนะฮะยุทธพลสุจิลา
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีช่องทางเพจ Variety Garage
ครับผม
shop ลงท้าย shop
shop ด้วย
นะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจติดต่อได้เลยเรื่องของรถนี่ collector ต่างๆคนที่ชอบสะสมไม่ว่าจะ restore หรือว่าอยากได้แบบนี้งานสร้าง คันเดียวในโลก ผมว่าคันเดียวในโลกอะ ที่เป็นอย่างนี้นะอยู่เมืองไทย <laughs> จริงๆมันมีทั้งโลกทำแหละแต่เป็นคนไทยที่ทำในนี้
คือหลักการมันเหมือนเครื่องบินนะที่มีสูบดาวก็คือจุดศูนย์กลางแล้วก็
นะฮะ
คือคนถามว่าสูบตั้งนี้มันยังไงก็ลองไปย้อนดูเครื่องบินเขาจะมีสูบ10 สูบด้วยซ้ำไป
ใช่
ที่วนลงไปที่ข้อ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คล้ายๆกันว่าส่งกำลังลงไป
อ๋อ
โดยผ่านสายพาน กระแทกลงไป
แค่นั้นเอง
ครับ
นั่นแน่ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรสุดจริงๆครับพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ผม หลังจากรอมา4 ปีเต็มๆเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราได้เห็นตัวจริงของเจ้าโนวา220 ตัวนี้แล้ว พร้อมกับน้องแมว ให้ดมนิ้วอ่ะให้ดมนิ้วกันเร็วๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเราได้เห็นตัวเป็นๆและผมได้มาฟังเสียงและได้สัมผัสโอ้แม่เจ้านี่แหละคนไทยถ้าได้ทำไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณคุณยุทธอย่างเป็นทางการกับ Variety Garage นะขอบคุณมากครับคุณยุทธ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลย โคตรแจ๋วบอกเลยพี่น้อง อุ้ยอยากได้ว่ะ เอาจริงนะผมอยากได้จริง จริงผมหลงรักเครื่องยนต์กลไกแล้วตลอดอะ เจอยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลย ไปละบ๊ายบาย